ว้าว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  เกลี้ยงตับครับพี่น้อง เกลี้ยงตับเลยนี่ บำรุงดีแท้ใบนายกระต่ายครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายนะครับมาทานข้าวพามาทานข้าวนะครับ ก็มีไข่เจียวไข่มดแดง ปลาส้มเค็มนะครับ ปลาเค็ม ส่วนตัวนี้ต้มจืด หมูสับ นี่ ป่นเนี่ยพี่น้องป่นปลา ป่นปลา ต้มจืด อันโต ปลาเค็มก็อร่อยนะครับเนี่ย ใบผักกาดนะครับ ต้มจืดใบผักกาดด้วย ครับจิงจูฉ่ายเขียวๆ พริกด้วย พริกกระเทียมหอม บำรุงดีแท้ อร่อยครับ อร่อยทุกเมนู เรื่องหาตอนนะ หมูสับชิ้นโตๆเลยนะครับ อันนี้คุณยายแขกนะครับเป็นคนทำ เราจะทำอาหารเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆของคุณยายแขกทำอร่อย พอดีไม่ ได้อยู่ออกไปข้างนอกกลับมาจะทำเสร็จแล้วต้มจืด ไข่เจียว ไข่เจียวนี่ ไข่มดแดงนะครับนี่ หน้านี้มีพอดีเป็นไข่มดแดงเลย ข้าวหมดพอดี จานหนึ่งเลยอร่อยมาก สด อย่าไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ครับ อิ่มแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ Subscribe ให้กับครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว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  เกลี้ยงตับครับพี่น้อง เกลี้ยงตับเลยนะ บำรุงดีแท้ใบนายกระต่ายครับ